ฮัลโหลวันที่สิบนะฮะสำหรับการเดินทางในอังกฤษนะครับ ก็วันนี้เราจะเดินทางไปลอนดอนอีกแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะกลับ Thai แล้วครับ ก็เลยต้องเข้าลอนดอนให้หนำใจ นี่ก็อยู่บนรถฮะ พิการพิการ นี่หลังคา มีหลังคาให้ดูด้วยแบบ ใสๆนะ ก็อันนี้ก็เป็นสภาพบ้านเมืองของออกฟอร์ดครับ มีประมาณนี้ฮะ เห็นกันจนชินตาแล้ว ใช่ไหม ก็ เดี๋ยวเราจะเข้าลอนดอนกันนะฮะ บาย ตอนนี้เราก็มาอยู่ในสถานีรถไฟใต้ดินแล้วฮะ คนเยอะมากวันอาทิตย์ ตอนนี้ก็กำลัง ดู map รถไฟใต้ดินนะฮะ วางแผนที่จะไป museum ซึ่งวันนี้เราเราจะไป British Museum ครับ แต่พวก museum ต่างๆไปให้หมดนะ ก็ต้องนั่งรถไฟใต้ดินไป ไปครับ เอาละฮะ แล้วเราก็มาถึง British Museum นะฮะ เป็น museum ที่ใหญ่โคตรๆครับ แบบผมพูดไม่ถูกอ่ะ มันใหญ่ชิบเลยอ่ะ นี่ครับบรรยากาศข้างหน้านะฮะ ทุกคนก็จะมานั่งตากแดด กินกาแฟกันหน้า museum ข้างในเนี่ยก็จะมีวัตถุโบราณเพียบเลยฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ไปกันดีกว่า ไปเร็ว อันนี้ฮะเป็นทางเข้า museum เข้ามาแล้วก็เป็นแบบนี้ฮะ โห ข้างในนี่ใหญ่มาก ดูเพดานครับ เพดานดูอลังการงานสร้าง แล้วก็ โปรดบริจาคครับ ห้าปอนด์ สองร้อยห้าสิบบาท เรา เราไม่มีเงินนะ อ่า เข้ามาข้างในนี่ครับ ไปดูพร้อมกันเลย ว่าข้างในเป็นยังไง โห อันนี้คือข้างใน museum ฮะ ใหญ่มากๆ โอ้เดินไม่ถูกเลยฮะ เดี๋ยวก็ไปหาที่เดินกัน อันนี้เราเข้ามาด้านซ้ายของห้องโถงนะครับ เป็นอียิปต์ฮะ ผมชอบดูอียิปต์ เราก็ต้องดูไปไปดูอียิปต์เพราะว่าผมถ่ายนะฮะ อันนี้ข้างบนนี้ครับ อาคารนะ มีนกเกาะด้วย อยู่บนเนี่ยเนี่ยนกขี้ด้วยนะ แต่ก็สวยอยู่ดีอ่ะ มันไม่ร้อนนะ อันนี้ฮะเข้ามาในห้องอียิปต์ รูปปั้นเพียบ แล้วคนก็เพียบเหมือนกัน อันนี้ครับเรามาอยู่ในห้องของของกรีกนะฮะ ซึ่งไอ้มอมมี่เมื่อกี้เนี่ยมันต้องเสียเงินเข้าครับ แล้วเรามีเวลาน้อยผมก็เลยไม่ได้เข้าไปถ่าย ก็ ห้องกรีกจะเป็นแบบแบบนี้ครับรูปปั้น ก็จะมีรูปปั้นเรียง ต่อกันแบบนี้นะ มีคำอธิบาย อันนี้เป็นรูปปั้นฮะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู แบบอะไรประมาณนี้ สวยดีฮะ โอเคครับ เราดู British Museum เสร็จแล้ว มันเป็น museum ที่ มันก็ใหญ่นะ แล้วก็มีร้านอาหารเยอะมากข้างในอ่ะ เป็นไงบ้างเข้าไป
ดีครับ ไปดูอ่ามากมายแต่ผมเดินเข้าหลายรอบแล้ว ถามกันดีกว่าถามกันดีกว่า
อันนี้ฮะ รถแดงสองแถว Happy Wedding Day นะฮะ เหมือนกับว่าเขาจะไปงานแต่งงานอะไรสักอย่าง คงมีปาร์ตี้ในรถแน่ ๆ เลย
ใช่ใช่เคยเห็นอยู่เคย
เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะ เราก็จะไป ไปไหนนะ
National Gallery Portrait ครับ
มันเป็น museum ไอเขาเรียกว่าไง มันมันคือที่ ที่เขาจะมีรูปมาโชว์นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะฮะเอาละฮะ เราก็มาถึง National Portrait Gallery นะฮะ เป็นรูปภาพตำนานอะไรประมาณนี้ เราไม่รู้ว่าถ่ายรูปได้ไหมนะ ถ้าถ่ายได้ผมจะถ่ายมาให้ดูแล้วกัน อันนี้รูปพระราชาครับ หลายคนมาก เป็นภาพวาดหมดเลย เมื่อกี้เนี่ยเราเข้าไปแล้วก็ข้างในนี่จะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับคนนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมาก ซึ่งเราก็เดินออกมาตรงที่ย่านทราฟัลการ์สแควร์นะฮะ ไอ้ที่มีเสาโดโดนี่อีกแล้ว
อีกแล้วครับ
แล้วก็ข้างหลังเป็นพิพิธภัณฑ์รูปภาพ
National อันนี้เป็น National Gallery ครับ เมื่อกี้เป็น National Portrait Gallery มีแค่ Portrait เป็นรูปภาพคนครับ ส่วนนี้ก็จะมีรูปที่แบบหลายๆรูปเลยต่างกัน
อ๋อ อ่าข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะมีการแสดง street นะครับ แบบแต่งตัวลอยนะ แบบนี้โหนดเป็นแถวเลยนะสี่ห้าหกคน แล้วก็มีโชว์ street นี่ฮะ แต่เดี๋ยวเราไม่มีเวลาครับ เราต้องเข้าไปข้างในดีกว่า อันนี้เป็นภาพของแวนโกะนะฮะ ซึ่งข้างในเนี่ยเขาไม่ถ่ายแต่เห็นทุกคนเขาถ่ายผมก็เลยถ่ายมานะ ก็จะมีรูปครับรูปดอกมาทานตะวันชื่อดัง ภาพนี้ดังมากๆนะฮะ ดังโคตรๆของแวนโกะ ภาพนี้เนี่ยสุดยอดมากฮะ ผมไม่รู้สุดสุดยอดเพราะอะไรแต่คน คนชอบกันมากภาพนี้ อันนี้ภาพนี้ก็ดังครับ เป็นของแวนโกะเหมือนกัน ดังมากภาพเนี้ย
รูปนี้นะครับเป็นรูปของเอ่อจอร์จเซียเรต นะครับซึ่งเป็นภาพที่ดังมากอีกภาพหนึ่ง
ภาพนี้ดังมากใช่ไหม
ก็ไม่รู้แต่คนเคยเห็นเยอะมากอะ
ก็แบบนี้ฮะแต่ละคนก็จะมีเทคนิคของตัวเอง อันนี้ไม่เหมือนแวนโก้ฮะเทคนิคก็จะแบบว่า เรียบเนียน
เหมือนจุดสีจุดสีจุดสีพายกัน
ใช่วันนี้ นะซูมออกมาให้ดูเต็มเต็มรูป นี่ฮะ ภาพนี้ดังมากดูไว้ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างในแกลเลอรี่นะฮะจะใหญ่โตมากแบบ ทุกห้องจะเป็นแบบนี้หมดเลยครับแบบหลังคาเนี่ยแบบว่า สูงโคตร แล้วก็จะมีรูปภาพติดอยู่ตามผนังนะฮะทุกห้องจะเป็นแบบนี้หมดเลย ประตูก็ยิ่งใหญ่มากนะ ข้างในห้องนี้เป็นรูปรูปเดียวนะของดาวินชี ซึ่งมันเป็นภาพที่ใน โคตรดังเหมือนกันฮะ แบบเขาให้เกียรติรูปนี้มากนะนี่ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าข้างในถ่ายได้เปล่า ก็ก็ถ่ายไปแล้วอ่ะ อันนี้ก็เป็นภาพของดาวินชีเหมือนกันนะฮะ ซูมให้ดู ภาพนี้ก็ดังมากๆนะ
อืม The Virgin on the Rock The Virgin of the Rock
ดังมากๆดูไว้ครับผมถ่ายมาให้ดูเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไร
อันนี้ฮะเป็นภาพของไมเคิลแองเจโลนะฮะ นี่วันนี้ ก็เป็นภาพที่ดังมากเหมือนกันนะ น่ากลัวเหมือนกันนะภาพนี้ เป็นไงฮะ ได้มาดูศิลปินระดับโลก
ผมมาดูแล้วสองสามรอบโอเค
รู้สึกว่าภาพในนี้นะครับเป็นภาพแท้หมดเลยนะครับ ทั้งแวนโก๊ะทั้งดาวินชีใช่ไหม
นี่นี่ยังวาดไม่เสร็จนะภาพเนี้ย
เอ้าเหรอ
อืมเขาบอกว่าเนี่ย this is unfinished ยังไม่เสร็จเลยมันยังวาดไม่เสร็จก็จะเห็นได้ว่ามันยังมีแบบว่ามือขาดมือหายไป
อ๋อนี่ไงตรงนี้ไม่เสร็จ
สีมันยังลงไม่ครบหรือว่าอะไรมีนะขั้นตอนการวาด
อ๋อนี่ไงนี่นี่มือเนี่ยเห็นไหม ยังไม่ครบ อืมสวยงาม โอเคครับ เมื่อกี้เราเข้า National Gallery ไปนะฮะ แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่สวยงามมาก มีรูปภาพอะไรแบบโคตรโคตรเท่ครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในรถไฟฟ้าใต้ดินกำลังจะไปแฮร์รอดฮะ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเข้าไปดูนะว่าแฮร์รอดได้เป็นยังไงบ้าง เพราะว่ายังไม่ได้ไปเลย ไปกันครับผม นี่ครับเราขึ้นมาแล้วครับ อันนี้เป็นด้านข้างของแฮร์รอดนะฮะอ่าข้างหน้าก็อยู่ทางนี้ครับ ไปถ่ายข้างหน้าก็ได้ เดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวผมจะเดินไปทางนี้เลย ไปถ่ายแฮร์รอดกับไกลๆให้ดูว่าอาคารเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นรอบๆแฮร์รอดฮะหรูหรามาก อันนี้เป็นข้างในแฮร์รอดนะฮะ โอเค ก็ไปดูกันข้างในเป็นยังไง อันนี้ร้านกุชชี่ฮะ ข้างๆนี่เป็นพราด้า
ป้าดาร้านป้าดา
ร้านปาดา ตรงนู้นเป็นหลุยส์วิกตองฮะ ตรงนี้ที่ผมชี้อยู่เนี่ยเป็นหลุยส์วิกตอง ชาแนลฮะ โอ้โห เข้ามาไม่ถึงวิก็เจอของหรูแล้ว ตัวงอแล้วผมอะ
ลงง้อเลย
ไม่อยากอยู่แล้วแถวเนี้ย อันนี้เป็นร้านเฮอร์เมสครับ ซึ่งคนไทยมาเยอะมากร้านเนี้ย
นั่นแหละกูว่าแล้วนั่นนั่นเราว่าคนไทยนะ
เนี่ยก็เหมือนคนไทยครับเขากำลังดูอยู่
ไม่แน่ใจ
บรรยากาศรอบๆก็เป็นแบบเป็นแบบนี้ ห้างอะไรวะ
ดีอครับ
แต่ตรงนี้เป็น Dior นะฮะ อันนี้เป็นบริเวณสวนอาหารของแฮร์รอดนะฮะ ก็จะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตแบบมีขาย พวกนี้ครับ
แพงมหาศาล
อันนี้แพงมาก อันนี้คืออะไรไม่รู้ครับ
อันนี้คือ
ตีไปเลยหกสิบปอนด์หกห้า อันเนี้ยสามพันบาท ตับเป็ดหรือว่าตับห่านอะไรสักอย่างเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตับไม่ใช่ตับ
มันคืออะไร
โฮโลเจาะไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
หกพันอ่ะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยสามพันบาทแพงมาก อันนี้ก็เป็นเนื้อฮะ รู้สึกว่าทุกอย่างจะแพงกว่าข้างนอก แล้วก็ แล้วก็ว่าไงอ่ะ แพง แค่นั้นแหละ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเราสอนว่ามีมีแฮร์รอด
นี่ครับเป็นร้านแฮร์รอดนะฮะ แฮร์รอดช็อป อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง ก็เข้าไปดูนะครับว่าขายอะไรบ้าง อันนี้ฮะเป็นน้องหมีประจำแฮร์รอดเลย เป็นไฮไลท์ของแฮร์รอดสัญลักษณ์แฮร์รอดเลย นี่ครับเขาก็จะขายของแบบว่าเป็นของแฮร์รอดหมดเลยนะฮะ แบบว่าตุ๊กตาหมีกระเป๋าแฮร์รอด กระเป๋าแฮร์รอด และก็กระเป๋าแฮร์รอดอยู่ฝั่งนู้นเหมือนกัน ก็ข้างในนี้จะเป็นของแฮร์รอดหมดเลย ฝั่งนี้ก็ใช่นะครับ ฝั่งนู้นก็ใช่ อันนี้เป็นแฮร์รอดอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็จะขายตุ๊กตาหมีอีกแล้ว พูดง่ายๆครับ main ของร้านพวกนี้ก็เป็นตุ๊กตาหมีกับกระเป๋านะฮะ แล้วก็พวกพวงกุญแจ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูราคากระเป๋ากันว่ามันแพงกว่าไทยสักเท่าไหร่นะฮะ หรือว่ามันถูกกว่านะ อันนี้ครับเป็นกระเป๋าแฮร์รอดนะฮะ ราคาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ลดราคาก็จะอยู่ในโซนนี้ครับ ลดราคาโซนโซนนี้ ซึ่งคนไทยเนี่ยก็จะมาอยู่แถวนี้กันเยอะมาก
เต็มมากเต็มเลยเต็มเลยเนี่ยถ่ายถ่ายเต็ม
นี่ก็คนไทยครับกลุ่มนั้น <laughs> เราดูราคากันนะ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง อย่างนี้ฮะ ก็ประมาณ เก้าร้อย แปดร้อยประมาณนี้ นี่อะไร
ตอนนี้เราไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
นี่ผ้ากันเปื้อน
กันไม่เคยเห็นเลยมันคือหมีถือถุงแฮร์รอตในถุงแฮร์รอตอ่ะ
<laughs>
มันคือหมีถือถุงแฮร์รอตเป็นแฮร์รอตนะครับเนี่ย
อันนี้ครับกระเป๋าเล็กยี่สิบห้าปอนด์นะ
แกว่าเคยอาจจะชอบมันนี้นะ
ก็เป็นอะไรที่พันกว่าบาท แพง
สวยนะสามสิบ
พวกนี้ก็สามสิบปอนด์นะ
มีพวงกุญแจด้วย
อ๋อสวยอ่ะ
สามสิบปอนด์มีพวงกุญแจด้วยนะ
พันห้าร้อยบาท
ไม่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 ลดเหรอ
เบาๆ อันนี้เป็นคอลเลคชันแบบแฮร์รอดนะฮะ
ห้าสิบเก้า
อันนี้ไม่ลดครับ
กระเป๋าใหญ่เท่าควายเลย
สองพันเอ้ยสองพันสองร้อยห้าสิบบาท ซึ่งพวกนี้แพงมากครับคอลเลคชันแบบนี้ผมไม่รู้ว่ามันสวยตรงไหน อันนี้ฮะ นี่กระเป๋าที่แบบว่าคล้ายๆถุงผ้าครับ เท่าไหร่เนี่ย
สามสิบห้า
พันเจ็ดร้อยกว่าบาท
พันเจ็ดร้อย
โอ้ยสวยจังเลยอะแก
เงิบเลยอ่ะ
อันนี้ห้องน้ำในแฮร์รอดนะฮะ ก็จะมีน้ำหอม
ของอามานี่แล้วนะฮะมีอามานี่นะครับ
ให้ใช้ฟรีครับ ของอาร์มานี่เฟอร์รารี่แล้วก็ของอะไรก็ไม่รู้ฮะ
ครี
เป็นไงฮะ น้ำหอมฟรี
ที่บ้านก็มีผมใช้อยู่แล้วที่เฟอร์รารี่
สดชื่น นี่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 ขี้โม้ใช่ไหมเลย
ผมใช้เฟอร์รารี่อยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะ เราก็จะไปเดินเล่นแฮร์รอด
Oh sorry
แฮร์รอดเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็จะไปดูโชว์ตอนกลางคืนนะครับ ก็รอดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นกลางห้างแฮร์รอดนะฮะ บันไดเลื่อนก็จะเป็นแบบว่า
บางทีมีการแสดงด้วยนะ
ใช่ใช่มันจะเป็นสไตล์แบบอียิปต์ครับ ตรงเนี้ยเป็นอียิปต์หมดเลย นี่ แล้วก็ความจริงเนี่ย มันจะมีนักร้องโอเปร่าครับยืนอยู่ตรงระเบียงตรงนี้ แล้วก็ร้องโอเปร่า
บางวันนะ
อะไรสักอย่างของเขาเนี่ย ก็อันนี้เป็นใจกลางแฮร์รอดนะฮะ อันนี้เราจะเข้าไปอยู่โซนซูเปอร์แบรนด์นะฮะเขาเลยบอกว่าแบบเป็นโซนที่แบบว่ารวมอภิมหาเทพแบรนด์ครับ
ลุยลุยวิตตอนลุยวิตตอน
ซ้ายขวาซ้ายขวานี่ของผมเป็นหลุยส์วิตตองนะฮะ นี่หลุยส์วิตตอง โอ้โห ร้านโคตรหรู ข้างหน้าเราเป็นชาแนลฮะ อะไรประมาณนี้ ก็
มันจะไม่อยาก
อันนี้แหละครับเป็นโซนซูเปอร์แบรนด์ครับ รวมของหรูทั้งหลายแหล่
เดี๋ยวยังไม่เปิดเดี๋ยว
เราออกมาจากแฮร์รอดนะครับ แล้วเราเจอ rare item ของ ผมว่าอันเนี้ยน่าจะเป็น rare item ของโลกเลยครับ
ดูคนดูคนถ่ายเต็มเลยอะ
ดูคนถ่ายเต็มเลยฮะ โอ้โห รถบ้านเลยเนี่ย โอ้โห สีทองเงาเลยอ่ะ เข้าไปใกล้ๆนะ โอ้โห สวยมากๆ เจ้าของคือใครเนี่ย โอ้โห สวยมากครับ คนถ่ายรูปกันเต็มเลยฮะ โอ้โห สุดยอดจริง
ยีดเลย
โอเคครับ เราเจอความซวยครั้งยิ่งใหญ่ครับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ข้างหลังของผมปิดแล้วฮะ มันปิดหกโมง ซึ่งตอนนี้เวลาหกโมงยี่สิบ โอ้ไม่จริง
โอ้ไม่จริง
อันนี้คือหน้าทางเข้านะฮะ เอ่อบริการนี่คงไม่ให้ผมเข้าแล้วครับ ไม่งั้นมันโดนผมโดนคงโดนชกตาย ก็ได้แค่นี้ฮะ อ่า โอเค
Yeah, we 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 understand that. Yeah.
You know that?
Yeah.
Okay.
Yeah, we just saw that.
เออ
You check the time, yeah?
แบบมีประมาณเนี้ยมีอย่างเงี้ยทั้งร้านอ่ะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นกระจกฮะ ที่เราเข้าไปไม่ได้
บางบาง ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้เรากลับ Thai แล้วฮะ แล้วเด็กๆเนี่ยเขาก็มารออยู่ข้างหน้านะเด็กๆแบบเด็กๆไม่ได้เข้า โอ้เอาอันนี้คงไม่ได้กอดกันเพราะว่าไม่ได้เข้า เอ็ม เอ็ม หรอก ก็ประมาณนี้ฮะ เขาก็ข้างหน้าก็จะมีที่วาดรูปหน้าตามคนเหมือนล้อเลียนอะไรประมาณนี้ อันนี้คือย่านพิคาเดลี่นะฮะ ก็ใครที่มาเนี่ยมาได้นะครับ อยู่เพราะว่าอยู่ใกล้พิคาเดลี่มากๆ อันนี้เป็น street show ฮะ ก็ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะไปไหน
เอ้ยเมื่อกี้เสียงเข้ากล้องไหวเฮียถ่ายใหม่ได้ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ว่ามันตัดได้มันตัดได้มันตัดได้
ก็หวังว่า คนจะมีที่ไปฮะ อาจจะไปไปนู่นไปนี่เล็กน้อย ก็รอดูกันว่าเราจะไปไหนนะครับ สองสองคนนี้ครับเขามาแสดง street นะฮะ แล้วดูหุ่นครับ โคตรดี บ้าไปแล้วฮะ สุดยอดจริง มาออกกำลังกายให้ดู เท่มาก สรุปแล้วเนี่ยฮะ มันเป็นการออกกำลังกายโชว์ดีๆนี่เองครับ ที่แบบว่า คน คนดูเยอะมาก โอ้โห ใช่ไหมพี่อัน
เออก็ก็ไม่โชว์นะครับให้นำบัตรมา
อันนี้เขาให้นำบัตร เป็นเว็บออกกำลัง เป็นเว็บออกกำลังกายครับ
ครับผมเขาบอกว่าการันตีเลยนะครับ น้ำหนักลดฮะเพิ่มความแข็งแรงของ
ว่า
คอของ body นะครับ แล้วก็เพิ่มแบบว่าแบบคนดูคนดูสัดส่วน โอ้โห
โอ้โห นี่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นใช้ขนาดนี้เนี่ย
ซิกแพค ซิกแพค
แล้วก็ออกกำลังกายให้ดูคนก็ดูกันเต็มหมดเลยนะ นี่คือการโปรโมทที่สุดยอดมาก
โปรโมทออกกำลังกายครับ
เย้ตอนนี้นะฮะเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วครับ เรามาที่สถาสถานีรถไฟใต้ดิน Tower Hill นะฮะ เพื่อที่จะมาดูสถานที่สุดท้ายก่อนที่เราจะจากจากลอนดอนนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเข้าลอนดอน ไปไปนอกนอกนอกเมืองแล้วก็เข้าสนามบินเลย นี่ครับ Tower Bridge
และ
และเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ Tower Bridge ก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างล่างข้างใต้สะพานกัน และข้างๆเนี่ยจะมีนี่ครับ Tower of London นะฮะซึ่ง เขาเรียกปราสาทของลอนดอนซึ่งเราไม่ได้เข้าฮะ ก็น่าเสียดายมาก เดี๋ยว
ข้างในมีเพชรขุดเพชร
เออข้างในเขาจะมีแบบมงกุฎเพชรอะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆเดี๋ยวเราไปเดินใต้สะพานกัน
พังแล้วนะ
อันนี้เป็น Tower Bridge นะครับซึ่งมันก็อยู่ ตรงแม่น้ำเทมนี่เองนะฮะอันนี้คือวิวแม่น้ำเทมตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ จะสองทุ่มแล้ว ก็สวยมากๆเดี๋ยวเราจะเดินไปไปตรงนี้นะฮะ เพื่อไปถ่ายสะพาน เต็มสะพานดูว่ามันจะสวยขนาดไหนไปเร็วถ่ายใครเนี่ย <laughs> นี่ฮะสวยงามมากเลย Tower of Tower Bridge อันนี้ Tower of London ผมสับสนสองชื่อนี้มานานมากแล้ว
อ่า
นี่มุมระยะไกลก็สวยมากๆครับเป็นสะพานที่แบบโคตรสวยเลยอะ แล้วก็มีเรื่องเล่าว่าไงฮะ
ฮะ <laughs> อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าครับว่าเป็นเรื่องเล่าก็ได้ยินมาว่า เมื่อก่อนครับเคยมีนายทุนชาวอเมริกาคนหนึ่งฮะอยากซื้อสะพานมากสะพานเนี้ย สวยมากเลยเนี่ยสะพานเนี้ยก็เลยบอกว่า ผมอยากซื้อสะพานนี้ ผมอยากซื้อสะพาน ลอนดอนหรือว่า London Bridge นะตอนนั้นเขาไม่รู้ครับว่าเนี่ยจริงๆมันชื่อว่า Tower Bridge นะไม่ใช่ London Bridge เขาบอกว่าเขาจะขอซื้อ London Bridge หน่อยด้วยราคาที่สูงมาก บอกเอาเลย ให้ แล้วฮะ ได้นั่นนะฮะ
สะพานที่อยู่ตรงนี้ฮะนี่
นะครับ London Bridge ครับผม
ก็ได้ก็ได้สะพานนี้ไป
ได้สะพานนี้ไปเงือบแดกครับผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
แทน แทนที่จะได้อันนี้
ใช่อันนี้ผมได้ยินมาอีกทีนะผมไม่รู้ว่าจริงมากน้อยแค่ไหน
ก็เป็นสะพานที่สวยมากๆฮะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูรายละเอียดและกัน ฮะตอนนี้นะครับ ก็ ถึงเวลาที่เราต้องจากลอนดอนแล้วฮะ ก็คงไม่ได้ทำอะไรแล้วครับวันนี้ เป็นอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย ตอนนี้จะเป็นการอยู่ลอนดอนครั้งสุดท้ายของวันนี้นะฮะ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยผมจะเข้าลอนดอนมาข้างนอก คงไม่ได้เข้ามาในเมืองแล้ว แล้วก็เดินทางไปสนามบินนะฮะ ยังไงเนี่ยผมว่า วันนี้เนี่ย หยุดร้องได้ไหม ต้องบ๊ายบายลอนดอนแล้วฮะ
ไม่อายใครตอนนี้
บ๊ายบาย
บายบายบาย
บ้าแล้วดีด
จะกลับบ้านแล้วไง
เดี๋ยวตอนนี้ก็รอรถครับขึ้นกับออกฟอร์ด ไม่รู้รถมาแล้วยัง โอเคครับ ตอนนี้ก็ ถึงที่พักแล้ว วันนี้เป็นวันที่ เหนื่อยฮะ เดินทั้งวันเหมือนกัน แต่ก็ไปน้อยครับ ไปแค่สามที่เท่านั้นเอง เพราะว่าไปไหนเนี่ยรถมันก็ปิดหมดเลย เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะ วันอาทิตย์เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะปิดหมดเลยครับ ตั้งแต่หกโมงไปก็เลยไม่ได้ไปไหนมากมาย โอเคครับ วันนี้ต้องพักผ่อนแล้วฮะ เดี๋ยวผมก็จะเก็บของ เตรียมตัวเดินทางพรุ่งนี้ครับ กลับเมืองไทย แต่ก่อนกลับเมืองไทยเราจะแวะเที่ยวรัสเซียหนึ่งวันนะฮะ เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่า เที่ยวรัสเซียจะเป็นยังไง หนาวมากแน่ๆ โอเคครับ ยังไงก็บ๊ายบาย